ใครดูก็มีแต่รอยยิ้ม ถูกใจเสียจริงครบครันกว่าใคร ครบเครื่องเรื่องเล่า MV มากมาย
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบาลานซ์ตรา 4S Herb
มีให้ดังใจชุมทางฮอตโชว์ โชว์โดนโดนเรื่องเล่าเด็ดเด็ดเพลงเพราะเพราะนำสรรหา
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ชุมทางฮอตโชว์ครับผมเจอกันดึกๆแบบนี้นะครับ
จะทำให้
เรามาคุยกันเรื่องของสุขภาพครับ เรื่องของวันนี้เป็นเรื่องที่ผมว่าคุณผู้ชายที่เริ่มมีอายุ 30 กว่าๆเนี่ยต้องอยากรู้แน่ๆ มันเป็นโรคที่เป็นต่อเนื่องกันมาจากโรคเบาหวาน ความดัน ไขมันสูงไต และแน่นอนครับมันจะมานำมาซึ่งโรคนี้ครับเรื่องโรคเสื่อมสมรรถภาพทางเพศครับผม แล้ววันนี้ผมอยู่กับแพทย์แผนไทยประยุกต์ครับ คุณหมอเบิร์ตครับผมนายแพทย์ทรงกฎวัฒนพรชัยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณหมอเบิร์ตตอนนี้รู้สึกว่าเท่าที่ทราบมานะ
ครับ
สถิติคนที่เป็นโรคเสื่อมสมรรถภาพทางเพจเขาบูตไม่ขึ้น
อ๋อ
<laughs> เพจบูตไม่ขึ้นไม่มีคนมากดไลค์กดแชร์เลยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ๋อ
นะโรคเสื่อมสมรรถภาพเนี่ยคนไทยเป็นกันเยอะมาก
ครับ
แล้วก็เป็นกันเรียกว่าเริ่มตั้งแต่ก่อนเริ่มจะเป็นตอนอายุ40 กว่าใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้เหมือนมีสถิติบอกว่าอายุ
ครับ
30 กว่าๆเนี่ย
ครับ
ก็เริ่มเป็นโรคนี้กันแล้ว
ครับ
มันมีที่มายังไงบ้างครับ
จริงๆแล้วที่ตรวจเจอเยอะๆนะครับ
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วอะถ้าเป็นเบาหวานความดันไขมันผมจะเรียกโรคพวกเนี้ยว่าสามโรคร้อย
เบาหวานความดันไขมัน
ครับ
3โรคร้อย 3โรคร้อยยังไงครับ
ครับ สามโรค100%เป็นเสื่อมสมรรถภาพทางเพศครับ
คือถ้าเป็นเบาหวานความดันไขมันเนี่ย
ครับ
คุณเสื่อมแน่นอน
คุณเสื่อมแน่นอนครับ
อ๋อ 100% เลยเพราะว่าอะไรฮะ
ครับเพราะว่าอะไร ใช่ครับ สมรรถภาพทางเพศเนี่ยมันเกิดมาจากอย่างแรกนะครับ
ครับ
ร่างกายต้องเพียบพร้อม
ครับ
ถึงจะเริ่มสืบเผ่าพันธุ์ เพราะนั้นร่างกายมันต้องพร้อมครับ
อ๋อ มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์
ใช่ครับ
คือร่างกายของมนุษย์สมดุลของร่างกายเราเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดว่ามันเสียสมดุลไปเนี่ย
ครับ
ร่างกายจะไม่ทำให้ตัวเองพร้อมที่จะสืบพันธุ์
ไม่พร้อม ครับ
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นพอมันมีอะไรเสียสมดุลไปปุ๊บ
ครับ
แน่นอนมันก็จะไม่ระบบสืบพันธุ์จะทำงานไม่ดี
ใช่ครับ อย่างที่สองก็คือถ้าเรามองเป็นวิทยาศาสตร์
ครับ
หลอดเลือดเนี่ยถ้าเผื่อมันไปขึ้นที่สมองไม่ได้
เออ
ก็สมองอุดตันใช่ไหมครับ
ครับ
มันไปที่แขนไม่ได้ก็แขนอุดตันแขนชา
ใช่
ถ้ามันไปข้างล่างไม่ได้
มันก็
มันก็ชาครับ
ช้ามันก็ไม่ทำงาน
ถูกต้องครับเลือดมันไปเลี้ยงไม่ได้ครับมันก็เลยมีปัญหาขึ้นมา
ครับ ครับ
ครับแล้วก็จริงๆโรคเสื่อมสมรรถภาพทางเพศเนี่ยครับเป็นไม่ได้แค่ผู้ชายนะครับผู้หญิงก็เป็นได้ครับ
ผู้หญิงก็เป็นได้
ใช่ครับ
แล้ว สมมุติว่าผู้ชายเวลาเป็นเนี่ยมันก็คือแบบว่าไม่ไหวไม่ทำงาน
ครับ ครับ
ผู้หญิงเป็นเนี่ยมันอาการมันเป็นไงครับคุณหมอ
มันก็จะแห้งครับ
อ๋อ
มันก็จะ ล็อกง่ายไม่มีน้ำไม่มีนวลอะไรพวกนี้ครับก็สามารถเป็นได้แต่ที่เราเจอเยอะเนี่ยก็คือผู้ชายจะเข้ามาปรึกษาหมอกันเยอะ
อะฮะฮะ ใช
ครั่บแล้วก็ถามว่าทำไมต้องอายุเดี๋ยวนี้เหลือแค่30กว่าก็เริ่มเป็นแล้ว
เออ ใช่
จริงๆแล้วอายุของคนเราแบ่งเป็น3ช่วงครับ1 คือปฐมวัย
ครับ ครับ
ก็คือช่วงตั้งแต่เกิดนะครับจนถึงอายุ16ปี
อืม
ครับ2คือช่วงมัชฌิมวัยช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ไฟทำงานเยอะที่สุดคือช่วงวัยรุ่น
ช่วง ช่วงวัยเจริญพันธุ์
ใช่ครับ16ปีถึง32ปี
16ปีถึง32 ครับ
ครับ และปัจฉิมวัยคือช่วงปลายและช่วงนี้ลมเป็นใหญ่ก
ค็รับ
คือ 32ปีเป็นต้นไป
อา
กราฟร่างกายเราปกติแล้วมันจะขึ้นมาเป็นระฆังคว่ำ
ครับ
ส่วนที่เป็นจุดพีคคือช่วงมัชฌิมวัยหรือช่วงกลางคน
ครับ
กลางคนของแผนไทยจะสั้นมาก
คือ 32
ก็คือ 32ปีหลังจาก 32นั่นคือดาวล้วนๆครับ
โอ้โฮ ฟังแล้วเศร้า ฟังแล้วเศร้าจังเลย <chuckles> เลยมาแล้ว <chuckles>
มันเลยไม่แปลกว่าทำไมเดี๋ยวนี้อายุ32ก็เริ่มเสื่อมสมรรถภาพทางเพศได้
อืม อืม
เพราะว่าไฟมันเริ่มลดลงแล้วครับทุกอย่างมันจะเริ่มเสื่อมลงและยิ่งถ้าเผื่อเรามีปัจจัยคือเบาหวานความดันไขมันเรามีแนวโน้มที่จะเป็นขอแค่มีแนวโน้มนะครับ
อืม อืม ฮะ
สมรรถภาพทางเพศจะแย่ลงทันที
3โรคร้อยแน่นอน
3โรคร้อยแน่นอนครับ
<chuckles> ฟังแล้วน่ากลัวจังเลยแล้วเราจะแก้ไขยังไงครับคุณหมอ
ครับ ครับ
เดี๋ยวเรามาคุยกันดีกว่า
ได้ครับ
ว่าน่าจะยาวในเรื่องของโรคนี้ว่าเราจะแก้ไขยังไงช่วยยังไงทั้งคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงเลยนะ
ครับ
ว่าเรื่องของโรคเสื่อมสมรรถภาพทางเพศเนี่ยสำหรับทั้งคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงเลยว่าเราจะแก้ไขมันยังไงครับตอนนี้ไปฟังเพลงก่อนดีกว่าครับเครียดเหลือเกินกลับมาคุยกันต่อครับเรื่องสำคัญของคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงครับโดยเฉพาะคุณผู้ชายไม่มีใครอยากแก่
ครับ
มันรู้สึกว่ามันแบบว่ามันเป็นปัจจัยสำคัญ
ครับ
ของชีวิตทีนี้เมื่อเริ่มเป็นแล้ว มันจะมีอาการแบบยังไงบ้างครับคุณหมอ
พอเริ่มเป็นเนี่ยครับอย่างแรกก็คือมันจะไม่ค่อยสู้ซ่าเท่าไหร่ปกติถ้าเผื่อเราเป็นคนปกตินะตื่นเช้าขึ้นมาจะมีเคารพธงชาติใช่ไหมครับ
ฮะ ครับ ครับ
แต่ของผู้ชายคือจะไม่มีเลย
อืม
อันนี้แสดงว่ามีแนวโน้มที่เราเริ่มที่จะเสื่อมแล้ว
ครับ
เนื่องจากว่าเวลามันแข็งตัวได้ครับมันคือเลือดมันไปไหลเวียนและคั่งอยู่บริเวณส่วนนั้นได้ดี
อา
ครับมันก็เลยแข็งตัว
ครับ
ทีเนี้ยพอเลือดมันไหลเวียนไปไม่ได้ครับ
ครับ
มันก็ไม่มีภาวะแข็งตัวขึ้นมาก็คือเลือดมันไม่ไปคั่ง
อา
ครับเพราะนั้นทางแก้คือทำยังไงก็ได้ให้เลือดไปคั่งให้ได้ครับ
ให้เลือดไปไหลเวียนไปส่วนนั้นให้ได้
ใช่ครับ
เราจะทำยังไงได้บ้างครับผม
<laughs> รู้สึกจะอัดอั้นตันใจเป็นพิเศษนะครับ
เปล่าครับผม
<laughs>
ถามแทนคุณผู้ชม
อ๋อโอเคครับก็ที่เขากินกันเมื่อก่อนคืออะไรครับไวอาก้าใช่ไหมครับ
เห็นเขากิน ไวอาก้า
ไวอาก้า
เออหรือแบบถั่งเช่า
นั่น ครับ
เอออะไรพวกเนี้ย
ก็เราพูดถึงไวอาก้าก่อนแล้วกันไวอาก้าเนี่ยมันจะช่วยทำให้ไอตัวของหลอดเลือดดำมันขยายตัวครับ
อา ครับ
พอมันขยายตัวปุ๊บเลือดมันจะไปเลี้ยงมากขึ้น
อา
มันก็เลยทำให้ ปึงปังขึ้นแต่มันได้แค่สักช่วงเดียวครับ
ครับ แต่ว่ามันเป็นการกินยาเพื่อ ทำภารกิจบางอย่างในชั่วขณะนั้นเป็นชั่วคราวเป็นการรักษาแบบปลายเหตุ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
ใช่ไหมครับ
พอกินเสร็จปุ๊บจะเป็นยังไงบ้างครับพี่เอก
มันก็ ไม่ทราบครับผมไม่เคยกินครับหมอเนี่ย
อ๋อ <laughs>
คุณหมอเบิร์ตเกือบไปแล้วนะเนี่ยเกือบหลุดนะเนี่ย
จะปวดหัวครับปวดหัว
อ๋อจะปวดหัว
หน้ามืดรุนแรงไม่เคยเป็นเหมือนกันนะครับฟังเข้ามาครับ
ครับครับครับ
<laughs> ปวดหัวรุนแรงครับปวดหัวหน้ามืดถ้าเผื่อใช้ไปนานๆทำให้เป็นเรื่องของโรคหัวใจได้เลยครับ
เออ โห
ไอตัวไวอาก้าครับ
เหรอฮะ
ครับถ้าเผื่อใช้ในคนที่เป็น โรคหัวใจอยู่แล้วก็มีโอกาสเป็นหัวใจวายได้
โอ้โหอันตรายมาก
ครับเพราะนั้นก็ค่อนข้างอันตรายครับแล้วก็ไวอาก้าเนี่ยมันเปรียบเสมือนกับว่า เราเอาน้ำมันราดบนกองไฟ
ครับ
ครับไฟที่มันลุกอยู่นะครับเอาน้ำมันราดปุ๊บไฟมันจะฟู่ขึ้นมาครับพอฟู่ขึ้นมาปุ๊บเราก็มีพลังใช่ไหมครับ
อืม ฮะ
แต่สิ่งที่หายไปคือฟืนครับฟืนคือพลังชีวิต
อ๋อมันมอดไปหมดมันถูกเผาไปหมด
ใช่ครับ มันถูกเผาไปหมด
ยิ่งหนักกว่าเดิมอีกพอหมดฤทธิ์ยา
ใช่ครับมันก็เลยรู้สึกหมดฤทธิ์ยาแล้วก็จะเพลียหนักกว่าเดิมเราก็ต้องเพิ่มโดสไปเรื่อยๆ
ครับผม ครับ อืม
ครับเพราะนั้นในทางของการแพทย์แผนตะวันออกแผนไทยแผนจีนแผนอินเดียมองเหมือนกันเลยก็คือเราต้องเพิ่มฟืนไม่ใช่เพิ่มน้ำมันครับ
อ๋อ
เราก็คือต้องทำยังไงก็ได้ครับให้ร่างกายแข็งแรงด้วยการเพิ่มพลังชีวิตเข้าไป
ครับ
ครับการกินการอยู่และที่สำคัญก็คือเรื่องของการไหลเวียนเลือด
ครับ
การไหลเวียนเลือดเนี่ยเพิ่มได้มี2รูปแบบครับ
ครับ
1คือสมุนไพร
อืม
2คือหัตถบำบัดหรือการนวด
อา
ครับอาจจะเคยได้ยินนวดนาคราชคืนชีพใช่ไหมครับ
นวดนาคราชคืนชีพ โอ้โฮไม่เคยได้ยินเลยคุณหมอจริง
<laughs> ครับนวด ก็คือเหมือนเดี๋ยวนี้เขาจะเรียกนวดกระษัย
ๆอา
แต่จริงๆกระษัยปลอมทั้งนั้นครับพวกนั้นนะครับ
อะฮะ
ครับผมไม่เคยไปเหมือนกันนะครับแต่จริงๆแล้วการนวดกระษัยหรือนวดข้าราชคืนชีพอ่ะก็คือนวดเพื่อส่งเลือดไปเลี้ยงบริเวณส่วนนั้นให้มากขึ้น
ใช่ครับ ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นคือหลอดเลือดเราต้องเป็นปกติ
ครับ
ครับการไหลเวียนเลือดเราต้องเป็นปกติและร่างกายเราต้องมีความแข็งแรงระดับหนึ่ง
อืม อืม
ครับมันก็จะช่วยได้อย่างยั่งยืน
อืมแต่ต้องนวดโดยผู้ที่เป็นแพทย์หัตถการจริงๆ
ครับ เชี่ยวชาญ ใช่ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็รู้วิธีการนวดจริงๆอา
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เมื่อกี้ก่อนที่จะเป็นการเรื่องของนวดมันเป็นเรื่องของสมุนไพร
ใช่ครับ
เรื่องของยาถูกไหมครับ
ครับ
มาในเรื่องของสมุนไพรผมว่าเดี๋ยวค่อยคุยกันต่อช่วงหน้าดีกว่าครับผมตอนนี้ไปฟังเพลงก่อนครับ
ครับ
กลับมาคุยกันต่อครับผมในเรื่องของโรคเสื่อมสมรรถภาพทางเพศเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องของหัตถการไปแล้ว
ครับ
นะฮะว่ามันมีตำรับการนวดอยู่แหละแต่ถ้าคนที่เขาไม่อยากไปนวดหรือว่า
ครับ ครับ
เขาอยู่ที่ห่างไกลไม่มีหมอที่ชำนาญเรื่องนี้ผมว่าเรื่องของสมุนไพรน่าจะเป็นตัวช่วยที่ช่วยได้แก้ปัญหาที่ต้นเหตุ
ครับ ครับ ครับ
ครับผมมันมีสมุนไพรอะไรยังไงบ้างครับ
ก็ส่วนใหญ่แล้วสมุนไพรที่เป็นกลุ่มบำรุงร่างกายเนี่ยส่วนใหญ่ใช้ได้หมดเลยอย่างที่บอกแล้วการที่เราจะมี ความต้องการทางเพศได้คือร่างกายเราต้องแข็งแรงเพราะฉะนั้นในกลุ่มสมุนไพรที่บำรุงร่างกายส่วนใหญ่จะช่วยได้
ครับ อืม
อย่างเช่นกระชายดำ
ดังอยู่
ครับกระชายดำ
ในเมืองไทยกระชายดำ
ครับ
ทานแบบไหนอะไรยังไง
กินเป็นแคปซูลก็ได้ครับแต่ผมก็ไม่เคยเห็นใครเอากระชายดำไปทำเป็นอาหารนะครับแต่จริงๆสามารถทำได้ครับ
ครับ ครับ
ครับ
ทานเป็นกระชายดำแคปซูล
ใช่ครับ
ทานถ้าเป็นยาอย่างเงี้ยอย่างที่คุณหมอบอกคือควรทานเดือนเว้นเดือน
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
แต่ถ้าให้ดีอ่ะลองดูตำรับกระชายดำที่มันมีพวกซิงค์หรือพวกอะไรพวกนี้ร่วมด้วยก็จะดีครับก็ถ้าเผื่อไปดูสูตรนะครับแล้วก็สมุนไพรจริงๆแล้วเนี่ยในกลุ่มบำรุงไตอ่ะที่ใช้ได้ดีอ่ะถั่งเช่าก็ยังถือเป็นตัวที่ดีครับ
อืม อืม
ครับแต่ว่าต้องกินโดยระมัดระวัง
ครับ
ไม่กินจนแบบโอเวอร์โดสเกินไป
ครับ
ครับ
คือถ้าคุณจะทานถั่งเช่าคุณก็ควรจะปรึกษาแพทย์นิดหนึ่ง
ใช่ครับ
ควรจะดูค่าไตของคุณนิดหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ควรจะดูว่าไตของคุณมันภาวะไหนอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับแต่จริงๆอ่ะถ้าเผื่อเป็นส่วนของทางประเทศอ่ะแค่ทำร่างกายให้แข็งแรงอ่ะมันมาเองครับ
อืม
แต่ที่ต้องเน้นเตือนสมุนไพรเนี่ยเฝ้าระวังก็คือบางคนไปหาพวกยาดองเหล้ามากิน
โอ้โฮ
หมากระทืบโลงโดไม่รู้ล้ม
โดไม่รู้ล้มอะไรพวกนี้
ครับพวกนี้ครับมันอาจจะดีในช่วงแรกมันจะเหมือนไวอาก้าเลยก็คือเลือดมันไหลเวียนเขาเรียกว่าบำรุงพลังที่ไต
อา เออ อะฮะ
เยอะแต่ว่าพอนานเข้านานเข้าครับความร้อนมันเกิดขึ้นมาแล้วมันจะเสื่อมเร็วกว่าเดิม
มันก็ทำให้ไตทำงานหนัก
ใช่ครับ
แล้วไตก็เสื่อม
ถูกต้องครับ
แล้วมันก็ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่คุณก็ต้องกินโดสที่เยอะขึ้นเพื่อไปให้มันทำงาน
ครับ ใช่ครับ ครับ เพราะฉะนั้น
อืม
ในกรณีทั้งแพทย์ทุกแผนเนี่ยเรามองเรื่องเสื่อมสมรรถภาพทางเพศเนี่ยเหมือนกันหมดเลยก็คือคุณต้องกลับมาดูแลตัวเองออกกำลังกายสม่ำเสมอไหมนอนเพียงพอไหมกินอาหารดีไหม
ครับ ครับ อืม
ครับเราถึงจะเลือกไปใช้ตัวเสริมเนี่ยให้น้อยที่สุดเลยเพราะว่าถ้าเผื่อร่างกายเราแข็งแรงยังไงแล้วเรากลับคืนมาได้อยู่แล้ว
อืม อืม
ครับในส่วนของผู้หญิงก็เช่นเดียวกันทำร่างกายให้แข็งแรงแต่ของผู้หญิงเนี่ย
ครับ
ไอการเสื่อมสมรรถภาพเนี่ยครับมันจะส่งผลไปถึงเรื่องของการมีวัยทองที่ไวกว่าปกติด้วย
อ๋ออารมณ์ที่แปรปรวน
ใช่
อยู่ดีๆก็โมโห
ครับ
อยู่ดีๆก็หงุดหงิดผมไม่เข้าใจเหมือนกัน
ครับ
อยู่ดีๆก็หาเรื่องอะไรก็ไม่รู้มาพูดอันนี้ส่วนตัว
ส่วนตัวนิดนึง <laughs> ก็อันนี้เป็นสิ่งบ่งบอกหมดเลยจริงๆที่พูดมาถูกต้องหมดของผู้ชายก็เป็นครับ
<laughs> เออ ใช่ไหม เป็นไหม
ก็คือภาวะของไตที่มันเริ่มแบบมีปัญหาแล้ว
อะฮะ
ภาวะของการที่เลือดไหลเวียนไม่ค่อยดีแล้วครับมันก็จะรู้สึกหงุดหงิดรู้สึกกระอักกระอ่วน
ครับ อาอยู่ดีๆก็มีความผิดขึ้นมาเสียงั้น
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับเขาเลยบอกว่า เรื่องอารมณ์มีผลต่อสมรรถภาพทางเพศค่อนข้างเยอะ
อืม
เนื่องจากว่ามันก็ส่งผลย้อนกันไปย้อนกันมาพอเรื่องนั้นไม่ดีอารมณ์ก็จะไม่ดีพออารมณ์ไม่ดีเรื่องนั้นก็จะไม่ดีด้วย
อืม อืม อืม
ครับมันร่างกายมันไม่พร้อมที่จะปฏิบัติภารกิจ
อื
ครับในของผู้ชายของผู้หญิงก็จะมีพวกกลุ่มที่ช่วยการไหลเวียนเลือดที่อยู่ในมดลูกเนี่ยอย่างเช่นพวกว่านชักมดลูก
ม ครับ
ราก30อะไรพวกนี้ก็สามารถหามากินได้ครับ
ครับ
ครับเป็นพวกแคปซูลอะไรพวกนี้แต่ก็กินไม่ต้องแบบถี่มากกินแล้วก็เว้นระยะ
อา
ครับแต่ถ้า สุดๆแล้วจริงๆนะครับส่วนใหญ่ก็ต้องใช้ยาอันนี้อาจจะต้องปรึกษาหมอแพทย์แผนไทยแพทย์แผนไทยประยุกต์แถวบ้านคุณ
ครับ
ครับก็สามารถช่วยได้ครับจริงๆแล้วเสื่อมโรคเสื่อมเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องที่รุนแรงมาก
ครับ
และแก้ไขได้ไวครับถ้าเผื่อ
แก้ไขได้ไว
ใช่ถ้าเผื่อเรารู้เร็วแต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าคือไอ้สามโรคที่จะมาเป็นโรคนี้แหละอันนั้นน่ะต้องระวัง
อา อ๋อ
ครับอันนี้คือปลายโรคแล้วครับ
ครับ
ครับ
อันนี้มันคือผลกระทบของ3โรคนั้น
ใช่ครับ
โรคเสื่อมเนี่ยมันมาคือถ้าเบาหวานความดันไขมันเนี่ย3โรคเนี้ยมาเนี่ยโรคเสื่อมมาแน่
ครับ ครับ ครับ
แต่ถ้าคุณแบบว่าเบาหวานความดันไขมันไม่ได้เป็น
ครับ
แล้วเป็นโรคเสื่อมอย่างเดียวเนี่ยมันยังพอแก้ไขได้ไว
ครับ
ถูกไหมฮะด้วยการดูแลร่างกายของคุณทานเรื่องการกิน
ใช่ครับ ครับ
การนอน
ครับ
การออกกำลัง
ครับ
แล้วก็ควบคุมอารมณ์ของคุณให้ดี
ครับ
นะครับร่างกายมันก็จะกลับเข้ามาสู่ภาวะปกติ
ใช่ครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดคนที่มีอายุสูงขึ้นนะครับอาจารย์
ครับ
มันก็จะมีภาวะเสื่อมตามมาอยู่แล้วโดยธรรมชาติอันนี้ถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
เมื่อแบบว่าเลยอย่างที่คุณหมอบอกว่าเลยแบบปัจฉิมวัยไปแล้วเลย32ไปแล้วสมมุติว่า40
ครับ
45 50เลยฮะเพราะอันเนี้ยความเสื่อมมันมาเป็นปกติ
ครับ ครับ
ตามลักษณะของมนุษย์
ครับ
นะฮะ
เคยเห็นคนอายุ90มีลูกได้ไหมครับ
โอ้
มีได้นะครับ
มีได้อะฮะ
เพราะนั้นจริงๆเรื่องเนี้ยถ้าเป็นของผู้ชายอ่ะ
อืม
อายุเท่าไหร่ก็มีลูกได้ถ้าเผื่อร่างกายคุณแข็งแรงพอ
โอ้โฮ
เพราะนั้นความเสื่อมไม่มีผลครับ
โอ้โฮอยากจะรู้จังเลยว่ามันมีเคล็ดลับยังไงครับช่วงหน้าดีกว่าครับเดี๋ยวมาคุยกันกลับมาคุยกันต่อครับในเรื่องของโรคเสื่อมสมรรถภาพทางเพศนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ครับ ครับ
นะครับคุณหมอเมื่อกี้คุณหมอบอกไปแล้วว่าสมุนไพรมีส่วนช่วยได้ถ้าเป็นผู้ชายก็กระชายดำ
ครับ ครับ
ถ้าเป็นผู้หญิงก็ว่านชักมดลูกนะครับลองไปหาทานกันดูถ้าท่านอยู่ในวัยที่เป็นแบบว่ายังแบบ30ต้นๆอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
และเริ่มมีอาการดังกล่าวแต่ว่าที่สำคัญต้องลองตรวจโรคพวกเบาหวานความดันไขมันร่วมไปด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะทีนี้เราควรจะทำยังไงให้มันกลับมา คุณหมอบอกว่ามันกลับมาเป็นปกติได้ไว
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ถ้าเราเริ่มออกกำลังกาย
ครับ
นะฮะแล้วก็ทานอาหารอย่างที่คุณหมอบอก
ครับ
ทานจืด
ครับ
ใช่ไหมฮะทานไม่ทอดไม่มันไม่อะไรอย่างงี้หรือว่าต้อง
ถ้ากลุ่มเนี้ยเราต้องการเป็นพิเศษใช่ไหมครับ
ครับ
อาหารจืดอาจจะไม่ตอบโจทย์แล้วแหละอาจจะกินเป็นพวกแบบกลุ่มที่มันออกฤทธิ์แบบเครื่องเทศนิดๆครับ
อืม อา
ให้มัน สูบฉีดขึ้น
อา
ครับอย่างเช่นพวกกลุ่มพริกไทย
ครับ
บางคนเขาใส่พริกไทยร่อนแต่จริงๆแล้วอะถ้าเผื่อเราต้องการเรื่องเนี้ยเปลี่ยนพริกไทยดำครับ
พริกไทยร่อนคือเป็นพริกไทยอะไรครับพริกไทยขาวอ๋อเขาเรียกว่าพริกไทยร่อนก็เปลี่ยนเป็นพริกไทยดำ
พริกไทยสีขาว เราก็เปลี่ยน เป็นพริกไทยดำครับ
ครับ
ครับก็จะทำให้หนึ่งบำรุงธาตุครับสองคือทำให้เลือดลมเนี่ยมันกระจายได้ดีขึ้นแล้วมันจะมีความร้อนมากกว่าพริกไทยร่อน
ครับ
ครับเพราะนั้นถ้าเผื่อกินพวกอาหารที่มีกลุ่มพริกไทยดำหรือกลุ่มพวกที่มันมีเผ็ดร้อนนิดๆ
อือฮึ
ก็จะช่วยทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้นครับแล้วเรื่องพวกนั้นเราจะไวขึ้นทีนี้ต้องดูด้วยว่าตอนนั้นร่างกายของเรามันมีไฟกำเริบไหมอย่างเช่น
อืม อืม
ร้อนในง่าย
อืม
เรานอนไม่พอหน้าหมองคล้ำ เราก็อาจจะต้องดื่มน้ำให้เยอะแต่เราสามารถกินได้นะแต่ดื่มน้ำให้เยอะทำให้ร่างกายมันไม่ร้อนมาก
อืม ครับ
ครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกลายเป็นร้อนในง่ายกว่าปกติ
อืม
ครับ
คือน้ำเนี่ยจริงๆมันเป็นส่วนประกอบองค์ประกอบหลักๆของร่างกาย
ใช่
เราควรจะดื่มน้ำให้มันเพียงพออยู่แล้วล่ะควรจะดื่มให้มันเยอะๆอยู่แล้วจริงๆแล้วมันควรจะประมาณกี่ลิตรต่อวันครับ
ครับ จริงให้ดีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ1ลิตรครึ่งถึง2ลิตรครับ
1 ลิตรครึ่งถึง2 ลิตรนะ
ครับ แล้วก็คนที่เป็นเสื่อมสมรรถภาพเนี่ยบางคนบอกกินน้ำเยอะนะกินน้ำอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดรวมกันหมดเลยครับ
<chuckles>
ชากินไปแก้วหนึ่งอ่ะ500 มิลลิลิตร
เออ เออ
กาแฟแก้วหนึ่งอ่ะ300รวมกันเป็น2ลิตรก็เยอะนี่หมอไม่ใช่ครับ
เออ อา
2ลิตรหมายความว่าน้ำอุณหภูมิปกติ
น้ำอุณหภูมิปกติด้วย
ใช่ครับน้ำเปล่าด้วย
ไม่ใช่น้ำเย็นด้วยเหรอ
ไม่ใช่น้ำเย็นด้วยครับ
อ๋อ
ที่ให้ดีควรไม่ใช่น้ำเย็น
แล้วทานน้ำเย็นบ่อยๆมันมีผลเสียอะไรไหม
มีครับก็หลักการก็คือน้ำเย็นเนี่ยเวลาเข้าสู่ร่างกายร่างกายต้องปรับทุกอย่างให้เป็นกลางหรือร่างกายใช้ได้
ครับ
ก่อนที่จะนำไปใช้
ครับ
เพราะนั้นน้ำเย็นเข้ามาปุ๊บร่างกายมันตรวจสอบว่าเย็นเกินไปมันจะทำยังไงครับ
ทำให้
มันก็ทำให้มันร้อนขึ้นนะครับเพราะนั้นก็เลยเกิดความร้อนค้างคนเป็นไข้หวัดเลยไม่ให้กินน้ำเย็นนะครับ
ร้อนขึ้น อ๋อ
คนเป็นไข้ตัวร้อนกินน้ำเย็นปุ๊บจะยิ่งร้อนขึ้นเพราะว่าร่างกายมันต้องเพิ่มพลังงานให้มันร้อนขึ้น
ครับ
ครับเพราะนั้น คนที่เป็นโรคเสื่อมอยู่แล้วอ่ะเรามีปัญหาเรื่องความเสื่อม
อืม
แล้วเรามีปัญหาเรื่องไฟค้าง
อืม
การกินน้ำเย็นจะยิ่งทำให้มัน
ครับ
เพิ่มภาระก็คือเพิ่มไฟชากาแฟ พวกนี้ก็เพิ่มไฟ ครับเพิ่มไฟไม่ควรครับ
อืมไม่ควร อา
เพราะนั้นก็กินน้ำอุณหภูมิปกติให้เยอะขึ้นแล้วก็กินพวกอาหารที่มันออกฤทธิ์ช่วยการไหลเวียนให้ดีขึ้นพวกกลุ่มเครื่องเทศพริกไทยใบกะเพราอะไรพวกนี้กินได้หมดนะครับ
ครับ
ครับแล้วก็ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ ครับออกกำลังกายให้สม่ำเสมอแล้วก็ลดความวิตกกังวลลดความเครียดได้หากิจกรรมทำครับ
เรื่องความเครียดนี่ค่อนข้างมีผล
มีผลเยอะครับ
มีผลเยอะเกี่ยวกับเรื่องของโรคเสื่อม
ครับ ใช่ครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือการนอน
นะครับ
นอนให้เพียงพอถ้าเผื่อเราทำพวกนี้ได้ปุ๊บร่างกายเราจะอยู่ในภาวะที่สมดุลมากที่สุดเราก็สามารถมีลูกได้
อา ครับ
ครับหรือสามารถปฏิบัติกิจกรรมได้
อืม ครับ
ครับ
ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิง
ถูกต้องครับ
อะฮะโอเคครับคุณหมอครับวันนี้เดี๋ยวเรามาสรุปกันสักนิดหนึ่งดีกว่าเรื่องของโรคเสื่อมสมรรถภาพทางเพศครับตอนนี้ไปฟังเพลงก่อนครับมาคุยกันต่อครับเรื่องของโรคสำคัญที่ ทุกคนให้ความสนใจครับโรคเสื่อมสมรรถภาพทางเพศนะครับคุณหมอเบิร์ตหมอเบิร์ตถ้าสมมุติว่าอย่างที่คุณหมอบอกไปอะสรุปว่ากินให้ดี
ครับ ครับ
แต่ว่าถ้ามันเป็นโรคเนี้ยมันก็ต้องกินอาหารที่มันมีแบบความเผ็ดนิดนึงมีความร้อนนิดนึง
ใช่ครับ
แต่ถ้าคนที่เขาเป็นโรคอื่นๆอยู่ด้วยเช่นเบาหวานความดันไขมัน3โรคร้อยที่คุณหมอบอกมา
ครับ ครับ
เขาจะต้องปฏิบัติตัวยังไงอะใช้ชีวิตประจำวันยังไงอะ
ก็ใช้หนึ่งคือการ ถ้าเขาต้องใช้ยานะก็กินยาให้ตามปกติครับ
อา
ครับสองก็คือปรับพฤติกรรมให้เหมือนกับเป็นโรครักษาโรคนั้นไปเลยครับ
อืม
ครับก็คือทำให้ร่างกายเป็นปกติให้ได้มากที่สุดก็สามารถช่วยได้ครับ
ครับ ครับ
ทีนี้ในส่วนของ เมื่อกี้มีพูดถึงรสเผ็ดมาอาหารจริงๆอาหารรสเผ็ดในที่นี้เราไม่ได้หมายความว่าเป็นพริกนะครับ
อืม
บางคนเข้าใจผิดนะเราต้องกินเผ็ดร้อนไปกินพริก
ใช่
กินส้มตำแซ่บๆเลยไม่ได้ครับอันนั้นคือเผ็ดเขาเรียกเผ็ดแสบคือเผ็ดเฉพาะที่มันจะทำให้มีความร้อนค้างมากกว่าเดิม
ใช่ อืม ครับ
ไม่ใช่การเผ็ดร้อนเผ็ดร้อนคือต้องเผ็ดแล้วรู้สึกร่างกายร้อน
อืม
กินแล้วรู้สึกร่างกายอุ่นเหมือนกินพริกไทยรู้สึกตัวอุ่นๆเงี้ยครับอันนั้นคือเผ็ดร้อน
ครับ อาแล้วมันมีอาหารประเภทไหนบ้างครับที่ให้ความเผ็ดร้อนในร่างกายของเรา
พวกจริงๆอาหารไทยมีเยอะครับกลุ่มที่มีเครื่องเทศกินได้หมดเลยครับ
เช่นอะไรครับพอจะบอกได้ไหมครับ พริกไทย
พริกไทยครับผัดไก่ผัดขิง
อืม
ผัดกระชายดำผัดพริกแกงอะไรพวกนี้ได้หมดครับ
อืม น้ำขิง
น้ำขิงได้ครับ
อะไรพวกนี้ก็ได้
ครับ
รวมไปถึงอาหารที่มันกินแล้วมันมีแบบความร้อนขึ้นมาในร่างกายผัดฉ่า
ใช่ครับ ครับ
มีกระวาน
ครับ
มีอะไรพวกนี้
ใช่อาหารไทยส่วนใหญ่เป็นกลุ่มพวกนี้อยู่แล้ว
ใช่ไหม พวกเผ็ดร้อนอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ต้มยำเนี่ย
ดีเลยครับ
ใช่ไหมครับมันก็จะมีใบมะกรูดมีข่าตะไคร้อะไรพวกนี้ด้วย
ครับ ครับ
ก็จะช่วยได้
มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับ
อาแต่ว่าอย่าปรุงรสจัด
ใช่ครับอย่าไปใส่พริกเยอะ
อย่า อย่าไปใส่พริกเยอะอย่าไปหนักแบบพวกน้ำตาลทราย
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็น้ำปลาเยอะ
ครับก็คือพวกสิ่งที่ปรุงแต่งเยอะๆหรือปรุงรสเยอะๆครับอย่าไปใส่รวมทั้งผงชูรสด้วยนะครับ
อืม ครับ
ใส่ให้น้อยที่สุดเพื่อทำให้ร่างกายเนี่ยลดการนำเข้าสารพิษให้เยอะที่สุด
ครับ
ครับเพราะว่าจริงๆแล้วเสื่อมสมรรถภาพทางเพศมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นของเขาเรียกว่าอาการในการเสื่อมในสิ่งอื่นๆอีกเยอะมากครับ
อืม
รวมถึงถ้าเผื่อเราอย่างอายุแบบประมาณไม่เยอะ30หรือ40อ่ะ
ครับ
บางคนที่วางแผนมีลูกอ่ะ
ครับ
ก็จะมีลูกยากมากครับ
ครับ
ถ้าเผื่อเรามีปัญหาเรื่องเสื่อมสมรรถภาพ
หมายถึงว่าคือ โรคเสื่อมเนี่ยมันเป็นที่มามันเป็นแบบปลายเหตุของ3โรคนั้น
ครับ ใช่ครับ
เราควรจะดูแล3โรคนั้นให้มันดีก่อน
ถูกต้องครับ
ให้มันหายก่อน แล้วเดี๋ยวสมรรถภาพมันจะกลับมาเอง
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะได้ความรู้กันไปเต็มๆนะครับท่านผู้ชมครับผมก็วันนี้ใครที่มีปัญหา จะลองมาปรึกษาคุณหมอแพทย์แผนไทยแพทย์แผนไทยประยุกต์ก็ได้ปรึกษาคุณหมอเบิร์ตก็ได้
ครับ ครับ ได้ครับ
นะครับผมก็เดี๋ยวทิ้งช่องทางติดต่อไว้สักนิดหนึ่ง
ทรงกฎสหคลินิกครับ
ครับ
ก็สามารถไป search แล้วก็ไปหาได้เลย
ครับ
ครับ
นะครับผมโอเควันนี้ขอบคุณคุณหมอเบิร์ตมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ผมมีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกระชายพัสครับผมตาเทพทองครับผมมอบให้คุณหมอเบิร์ตครับ อันนี้มันน่าจะเป็นกระชายขาว
ก็กินได้นะครับจริงๆแล้ว
ได้เหมือนกันใช่ไหมฮะแล้วก็น้ำดื่มเกษมราษฎร์วิตามินแอนด์มิเนอรัลวอเตอร์ครับมอบให้ด้วยครับ
วันหนึ่งต้องกิน4 ขวดครับ
อย่าลืมนะครับผม พื้นฐานการใช้ชีวิต พื้นฐานการกิน การอยู่การนอนและอารมณ์ของท่านเป็นตัวควบคุมชีวิตของท่านนะครับผมดูรายการของเราแล้วก็อยากให้ท่านมีอารมณ์ที่ดีครับ มีความรู้แล้วก็นำไปใช้ทำให้คุณภาพชีวิตของคุณดีขึ้นครับ เราพบกันใหม่ในชุมทางฮอตโชว์ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ชุมทางฮอตโชว์